สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มากินข้าวกับยายแม็กจ้า ผัดเห็ดเรียบร้อยนะคะ ข้าวสวยจ้าพี่น้องจ้าสวยอีหลีจ้ามื้อนี้ <laughs> แกงหน่อไม้เหลือในตู้เย็นจ้ายายแม็กเอามาอุ่น แล้วก็จะมีปลาร้าบอง ปลาร้าบองสุกจ้าพี่น้องจ้าสตอนะคะสตอลูกสะใภ้ยายแม็กเอามานะคะเพิ่นเอามาจากภาคใต้นะคะ เพิ่นเอามาฝากยายแม็กก็เลยหยิบมาหน่อยนึง หางปลาทูท่านได้แต่ได้มา หางปลาทูน้องคิวจ้ะเหลือยายแม็กก็หยิบมานำจ้ะพี่น้อง กล้วยบดชีเย็นๆนะคะยายแม็กมากินแบบนี้จ้ะ เฮ็ดกล้วยบดชีแล้วแต่ว่ายายแม็กบ่ได้ถ่ายวิธีเฮ็ดให้เบิ่งจ้ะเฮ็ดง่ายๆจ้ะพี่น้องจ้ะยายแม็กก็เลยเอาเข้าตู้เย็นจ้ะยายแม็กยายแม็กมากินแบบนี้นะจ้ะพี่น้อง มาแซ่บๆกับยายแม็กจ้ะมื้อนี้หิวมากๆนะคะขออนุญาตเปลี่ยนที่ <laughs> เปลี่ยนที่แกงหน่อไม้จ้ะ มาจ้ะพี่น้อง กินบ่ถูกเลยจ้ะเนาะ เอาผัดเห็ดก่อนเลยจ้ะ ผัดเห็ดของโปรดประโยชน์เยอะนะคะยามากๆเลยค่ะ เห็ดร่วมแบบนี้พี่น้องได้ยังกินเนาะค่ะ มากินกับยายแม็กเด้อยายแม็กกินข้าวผู้เดียวจ้าพี่น้อง กินคนเดียวแซ่บคนเดียวจ้ะ มาจ้าพี่น้องจ้ามากินพร้อมกันยายแม็กจ้า มาทุกคนทุกคนกินข้าวด้วยกัน คำใหญ่ๆตาสดๆ อืม อร่อย เฮ็ดเองแซ่บเองจ้ะ แซ่บอีหลีบ่แม่นแซ่บเล่นๆ อืม เด้อจ้ะมาเด้อสตอกับน้ำ พริก เอ่อปลาร้าบองเนาะ อืม สตอใต้ของแท้ อร่อยจังเลย อร่อยจนกินไม่ถูกเลยจ้ะ กับข้าวหลายๆยังไม่กินบ่ถูกจ้ะ ปลาทูน้องคิว คืออย่างร้านกินแล้วบัดนี้มีแม่แก้ว บ่อยู่จ้ะพี่น้อง ไปอีกแล้วจ้ะ ไปเมืองเลยจ้า คิวไปเมืองเลย โอ้แซ่บ สุดยอดพี่น้องเอ้ย กินข้าวแซ่บแบบนี้ ก็สิมีแห้งไปอีกโดน แซ่บจนบ่อยากชวนคุย <laughs> อืม สตอรุดมือจ้ะพี่น้อง ใจกำลังเพลิน ใจเพลินจ้ะพี่น้อง เพลินไปใส่น้อ นี่แม่ อันนี้เป็นแกงหน่อไม้ ใส่ปลาหมึก ยายแม่เฮ็ด ยายแม่อัดคลิปไว้อยู่จ้ะ เพื่อนขึ้นฮอดเจ้าของ โอ้ยกินฮอดเจ้าของก็เป็นเด้ผู้ลางคนว่าอุ้ยมีไงเนาะเจ้าสร้างเป็น กินฮอดเจ้าของว่า ตื่นขึ้นมาก็เฮ็ดงาน เปิดสถานีแล้วก็ เช็คข้อความจ้ะ ผู้ใดคอมเมนต์อีหยังมาน้อ เปิดขึ้นมาก็ได้ยิ้ม แล้วจากหันก็อย่าฟ้าวตอบจ้ะไปชงกาแฟก่อน ขนมพร้อมนะคะ อัน ยามมื้อเช้ามา วันนี้ก็มานั่งตอบคอมเมนต์นะคะมานั่งลงคลิปนะคะ ทำความสะอาดบ้าน ก็คือถามเจ้าของนะว่าเจ้าของ อยากกินหยังถามเจ้าของ แม่แม่ก็อยากกินหยัง มีหยังในตู้เย็น มีครบหมดในตู้เย็นได้ไหม แนวกินหลายแฮง อืม ยำสตอเน้นๆเนียนๆเลยจ้ะพี่น้องจ้า ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะพี่น้องจ้า เข้ามาให้กำลังแรงใจยายแม็กเนาะ ชมคลิปช่องบ้านสวนเรนเรดิโอค่ะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อฝากคลิปด้วยเด้อจ้าพี่น้องจ้า พริกสองเม็ดจ้ะ พริกโดดลูกโดดลูกโดด สองเม็ดเด้อจ้ะ อืม หอมมากๆ ทำงานแล้วก็ทำ YouTube ไปนำจ้ะ ของก็ขายไปนำจ้ะพี่น้อง ขายยังไงวะสันวะ กาแฟกับโฆษณาไปนำจ้ะ ทำงานไปนำ กาแฟกับโฆษณาไปนำ ในรายการ ก็มีผู้มาซื้อให้อยู่ตลอด บอกสู่ฟังนะจ๊ะพี่น้องบอกสู่พี่น้องฟังเนาะ อย่าแม่บอกสู่ฟังเด้ออย่าแม่บ่ได้มาโฆษณาขายกาแฟเด้ ในช่อง YouTube ว่าสนใจก็คอมเมนต์ได้ <laughs> ปลาทูแซ่บหลายพี่น้อง อดกินบ่ได้ดอก แซ่บ ปลาทูน้องคิว อาหารอย่างแบบนี้ตัวอย่างแซ่บๆพี่น้องเอ้ยอยากให้มากินน้ำเด้จ้ะ อืมผักยังไหม ผักนางตู กับอัน ผักอันผักขาเนาะผักชะอมเนาะ โอ้ย มาเด้อพี่น้องเด้อ คำใหญ่ๆตาสดๆว่ามันตาติบๆเด้อ มันชวนกินข้าวโดยเฉพาะ นี่แม่สิกินอันนี้ผักอันนี้กันจ้ะ อร่อยเลิศอร่อยเลิศ คุยไปฮอดจ้ะ ฮอดกาแฟนะจ๊ะเนาะ เพิ่นมา หายายแม็กอยู่บ้านอยู่จ้ะ เฮ็ดงานหลายอย่างร่วมกัน แต่ว่าแยกเวลา แบ่งแยก อันไหนไปได้อันไหนมาก่อนอันไหนทีหลังนะจ๊ะเนาะ นั่นคือหน้าที่ หน้านอกบอกความงามหน้าในบอกความดีหน้าที่บอกความสามารถนะคะ ความสามารถบ่ปานใดจ้ะพี่น้องจ้า อาศัยความพยายามนะคะ เฒ่าปานนี้จะต้องมาท้องอยู่บ่ยายแม็กว่าซั่นอืมเฒ่าก็ท้องเด้อพี่น้อง เราต้องเฮ็ดงานทุกมื้อนะจ๊ะเนาะ ชีวิตก็ต้องดำเนินไปบ่ว่าเฒ่าว่าแก่ต้องมีความพยายามนะคะสำเร็จแล้วต้องสำเร็จอีกนะคะ ในแต่ละเรื่องบ่คะพี่น้อง ทำไปเรื่อยๆแล้วก็มีความสุขไปเรื่อยๆ เหมือนกับยายแม็กมานั่งกินอาหารมื้อนี้ล่ะ มานั่งกินข้าวพี่น้องเบิ่ง ให้มันก็เลือกกิน คนเฮามีสิทธิ์เลือกนะจ๊ะเนาะ แต่ว่าแซ่บทุกอย่างนะจ๊ะ อาหารที่กินเนี่ยเบิดบ่เบิดบ่ซีเรียสนะจ๊ะพี่น้อง มีน้องไก่รออยู่ มีน้องแมว มีน้องไก่มีน้องแมวรออยู่นะคะ แซ่บหลาย แซ่บแห้ง จะเป็นแซ่บหลายนี่ทั้งบนบ้านยายแม็กเว้าจังซี่เด้อจ้ะพี่น้อง แซ่บหลายแซ่บแห้งนะคะ ทั้งอยู่อุบลบ้านยายแม็ก ต่อด้วยของหวาน มีขมแล้วก็มีหวานนะคะ แต่ว่าอาหารนี่บ่ขมดอกเว้าเว้าซื่อๆอาหารแซ่บ ผู้ใดกำลังขมอยู่ก็ขอให้หวานนะจ๊ะเด้อนี่เด้อ กล้วยบวชชียายแม็กจ้ะ อืม แซ่บ คัก แต่แม็กบ่ได้เอาหวานหลายเด้อยายแม็กใส่ น้ำตาลแค่นิดเดียวจ้ะแต่ว่าหวานเนี่ยหวานจากกล้วยนะคะ กล้วยสวนยายแม็กเอง กะทิก็เหลือจาก ลูกเฮ็ดกับข้าวสะสมไว้ในตู้เย็น บัดนี้บ่มันปานใด ยายแม็กไปเอานมจืดของน้องคิวแจกจากโรงเรียนเทลงไปอีกกล่องหนึ่ง สุดยอดแซ่บจ้ะ อืม พอแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ แซ่บๆกับยายแม็กด้วยจ้ะมื้อนี้ เต็มอัตราจ้ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องเข้ามาติดตามรับชมช่องบ้านสวนเรนเรดิโอนะคะ สุขกายสบายใจสุขมื้อนี้สุขตลอดไปขอพี่น้องมีความสุขคือยายแม็กสุขนะคะสุขขึ้น ในแต่ละมื้อแต่ละมื้อที่เขามานะคะบ่เอาคำว่าทุกข์นะคะปนในความสุขนะคะพี่น้องคะ อยากจะบอกให้อยากจะบอกให้พี่น้องว่า สุขในแต่ละวันที่ ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตนะคะ แล้วก็สุขทั้งกายสุขทั้งใจความสุขก็บอกว่าความสุขนี่ต้องแบบ สุขทั้งใจสุขทั้งกาย สุขที่มีครบทุกอย่างหรือบ่มีครบทุกอย่างกะ ในความพอใจของแต่ละคนบ่คือกันค่ะพี่น้องค่ะถึงจังใดก็ขอให้มีความสุขจ้ะฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่จะบ่พลาดกับทุกคลิปนะคะมื้อนี้ยายแม็กไปแล้วจ้าขอให้พี่น้องโชคดีจ้าสวัสดีจ้า